เป็นเพลงภาษาเขมรเนาะ ដេញកូនទៅយកប្តី ไล่ลูกสาวไปหาผัวฝรั่งด้วยจ้ะ เป็นเพลงในตำนานเลยเนาะ คนสุรินทร์ก็คือเคยฟังทุกคน เห็นไหม กรุบๆ เลยค่ะ
ចិត្តម៉ែខ្មៅខ្លាំង អុយនាងទៅយកប្តីប្រាំង លៀងប្តីអ្នកធ្វើស្រែ ថាប្តីនាងកំសត់ ម៉ែស្អប់ដូចឆ្កែ បានកូនប្រសាធ្វើស្រែ ម៉ែមិនត្រូវចិត្ត ឃើញកូនគេបានប្រាំង គេជូនអាជូនស្តាង លើកផ្ទះទាំងស្រែទាំងក្របី ម៉ែចង់មានដូចគេ ផ្គាប់នាងលៀងប្តី ម៉ែវើយម៉ែក្មៃធ្វើបាបនាងលើយ
ជុងកាម៉ែឪបងប្អូនគ្រប់ៗគ្នាเนาะจ้ะ ឃើញគ្នាទៀតហើយเนาะ នឹងនាងเหมยพาแซ่บ អូយ ថ្ងៃនេះเนาะจ้ะ ก็ร้องเพลงกันตรึมเด้อจ้ะ កើតមនុស្សកើតបងเนาะ គេសុំមកថាចង់ស្ដាប់ អីគេហៅថាភ្លេងអី ដេញកូនទៅយកប្តី ค่ะ วันนี้ก็ทักทายมาด้วยผลงานเพลงกันตรึมด้วยจ้ะ โอ้ย แมงวันเนาะ ขนาดหนูหนีมากินข้างนอกแล้วเด้ ชื่อเพลงว่า ដេញកូនទៅយកប្តី ก็คือไล่ลูกสาวไปหาผัวฝรั่ง มา ผลงานเพลงในตำนาน วันนี้นะคะ เมนูวันนี้เนาะ ไส้ตัน ลวกนะ จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆ เลยค่ะพี่น้อง นี่ ข้นๆ เลยค่ะ ใส่สะตอแล้วก็ใส่อหย่างนะ นี่กระเทียมโทน ซิมเบิ่งนะ จัดจ้านแฮง มาจ้ะพี่น้อง ผักวันนี้ก็ชะอมด้วยจ้ะ ผักพรมมิ พรมมิด้วยจ้ะ เป็นชื่อทางอินเดียเนาะ แล้วก็ยอดกระถิน มาค่ะ โอ้ย แซ่บๆ เผ็ดๆ เลยค่ะพี่น้อง นี่เนาะ เอาเล็กๆ ก่อนนะ ปั่นน้ำจิ้มซีฟู้ดใส่น้ำปลาร้านะคะ อันนี้เหมยทำเองเนาะ นี่ค่ะ บ่เหนียวเลยจ้ะกรุบกรุบ แซ่บ แซ่บ ผักพรมมิตรด้วยจ้ะ คล้ายๆคุณนายตื่นสายเลย ชื่อมาจากทางอินเดียเนาะ เขาเรียกว่าเป็นยาอายุรเวทของทางอินเดียด้วยจ้ะ บำรุงสมอง บำรุงหัวใจด้วยจ้ะ แก้โรคลมบ้าหมูเนาะ แบบ วันนี้ขึ้นต้นคลิปมาก็ เป็นเพลงภาษาเขมรเนาะ เดงโกนตัวยประไดไล่ลูกสาวไปหาผัวฝรั่งด้วยจ้ะ เป็นเพลงในตำนานเลยเนาะคนสุรินทร์ก็คือเคยฟังทุกคน เห็นไหม กรุบๆเลยค่ะ นั่งกินใต้ต้นมะม่วง มดแดงรุม เผ็ดแฮะ มันไม่เหนียวแล้วจ้ะ มันอ่อนจริง แต่มันจะกรึดกรึดกรึดในฟันด้วยจ้ะที่มันกระทบฟันเนาะ กึดกึดค่ะ จำชื่อเฟซพี่แกไม่ได้อะ ที่แกขอเพลงนี้มาเนาะ ยาวมาก เป็นเพลงในตำนาน เอาจริงเหมยฟังตั้งแต่อายุประมาณ10กว่าขวบด้วยจ้ะ สมัยนั้นก็คือฟังวิทยุเนาะ ลุงเปิดให้ฟังเนาะ กรอกหูทุกวัน ก็เลยร้องได้ เพลงกันตึมในตำนาน ดังมาก ถ้าเปรียบแบบ เป็นเพลงลูกทุ่งก็คือ แนวแบบพุ่มพวงดวงจันทร์ด้วยจ้ะ จริงๆทำนองเพลงก็คือคล้ายๆเพลง สาวเพชรบุรีของ พุ่มพวงดวงจันทร์เหมือนกันเด้ ทำนองคล้าย จะไม่กินด้วยมะม่วง ถ้าเป็นเพลงตึมๆเอ้ยถ้าเป็นเพลง หมอลำก็ มันเป็นบทโศกอะบทสะอื้นเลยจ้ะ เผ็ดมาก วันนี้แดดอ่อนๆด้วยจ้ะ ไม่ค่อยมีแดดเนาะ ตากปลาสลิดไว้
พอดีแล้ว แดดหมดก็เก็บเข้าถุง
แมงวันชุดตามมาเนาะ โอ้ชูๆอยู่ไหนเนาะ นี่จ้ะ มันไม่เหนียวเด้อมันใช้มือแบบ ฉีกได้เลย คือจะฉีกกินในคลิปนี่แหละทุกคน นี่ค่ะ น้ำจิ้มซีฟู้ดเผ็ดๆ ต้องรีบกินก่อนทุกคน หมดรุม ไม่น่าเลย เก็บมะม่วงเมื่อกี้นะคะ แล้วก็รังมันก็เลยแตก โอ้ยทรมานค่ะ อร่อยแล้ว มาค่ะพี่น้อง เมื่อกี้ย้ายที่นะคะ ข้าศึกบุก ไม่ใช่ปวดขี้เด้อ อัน มดแดง รังมด มีตามจนผักเหี่ยวหมดอะ ไม่เหนียวด้วยจ้ะ แต่มันจะกรึดกรึดกรึด สู้ฟันนิดนึง หมดกัด แสบเลยอะมดกัดเมื่อกี้ ผักพรมิ จนว่าเหี่ยวหมดอะ นี่ค่ะ มีแต่ไส้อ่อนๆเลย ไส้ตัน อ่อนๆเลยค่ะ จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ด ใส่น้ำปลาร้าบัวขาวน้ำ เป็นตาแซ่บ แซ่บนำกันด้วยจ้ะพี่น้อง เมื่อเช้าอะฝนตกว่ะ ตื่นมาไม่รู้เรื่อง ไม่รู้เริ่มตกตั้งแต่ตอนไหนด้วยจ้ะ มา ไม่ต้องเอากรรไกรตัดเลย เพราะว่า มันไม่เหนียว วันนี้อุปสรรคเยอะจังหน่อยด้วยจ้ะ ทำไมมดแดงเยอะจัง มีแต่แบบน่ากินเลยค่ะ ก็ยังได้ยินเสียงปลาร้องอยู่เนาะ แซ่บ ชะอมหรือผักขาเนาะ รอบที่แล้วบอกชื่อผิดด้วย ผักขะนะ มะเขือเทศ เดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ